สวัสดีครับขอบคุณที่มางานนะครับผมได้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเอิร์ธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งานนะคะ Back to School twenty-eighth Birthday with Earth นะคะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ คำถามแรกเลย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
สิบแปดหรือเปล่า
เฮ้ย ลดเยอะไปเปล่า
เฮ้ย
ไหนๆถามถามดีกว่าตอนปีนี้น้องเอิร์ธอายุเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้โหอันนี้อัน
ลูกฉันเลยนะ ลูกฉันแล้วนะให้สองขวบ
สองขวบเลยเหรอฮะเอ้ยนิดนึงเอ่อจริงๆก็ยี่สิบแปดแล้ว
แต่ว่าหน้าเท่าไหร่นะคะทุกคน
แล้วสมอง
สามแปดไปเลยสมอง
อ๋อ สมองโตเกินโตเกิน
เราต้องโตเกินอยู่แล้วนะคะอ่ะอ่ะแอบถามก่อนว่าทำไมเพลงแรกเออถึงต้องเปิดด้วยเพลงคิดถึงจังมาหาหน่อย มี meaning อะไรหรือเปล่าเนี่ย อยากรู้อยากรู้
ก็จริงๆ meaning ก็คือตามเพลงเลยครับคิดถึงจังมาหาหน่อยก็ไม่ได้เจอทุกๆคนมานานแล้วถ้าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะไม่ดิ
เซ็นทรัลเวิลด์ป่ะคะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์อ่างานเดินแบบที่ญี่ปุ่นก็โหเกือบเดือนใช่เดือนกว่าแล้วครับผมก็ไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็ไม่ได้มีอีเวนต์อะไรที่แบบเข้ามาเลยก็อันนี้ก็เหมือนแบบเลือกมาเพราะว่าเอ้ยคิดถึงจังมาหาหน่อยอยากให้ทุกคนมาหาแหละแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ทุกคนมาหาขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคอ่ะอ่ะวันนี้เป็นวันเกิดของเอิร์ธเนอะแต่ว่าเอิร์ธก็จัดงานให้เหมือนกับว่าแฟนๆทุกคน ซึ่งก็ได้ข่าวว่าเอ๊ะเอ๊ะมันมีอะไรเปิดตัวมาเซอร์ไพรส์กันเลยนะคะ
อ่าที่นั่งของแต่ละคนเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์อยู่แต่มันอยู่ที่ใครนะลองทุกคนลองคำใต้เก้าอี้ตัวเองได้ไหมครับ
ใครจะเป็นผู้
อยู่ที่ใครขอบคุณครับไหนไหนไหน How about the concept for your cake? อะไรนะฮะหึนี่คืออะไร นี่คือแมวฮะ ใช่ <laughs> เย้ขอบคุณนะครับ <laughs> โอเค Hi โอ้ sorry ขอโทษนะครับ ได้นี่ concept How about your concept for cake? Oh, midnight. Wow. Okay. Nice. Thank you.
โอเค คุณ
โอ้ยภาษาใจ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงอะไรนะ
<laughs>
เมื่อกี้ไม่ได้คำนี้เมื่อกี้ใครภาษารักแบบ <laughs>
อ่าเอ้ยวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
เออ เออ
ไหนไหนคอนเซปต์คอนเซปต์
ไหน นี่หน้าหน้าหน้า
หน้าเขา
หน้าเขา
หน้าเขาแต่หน้าเขาในในแบบของเราหน้าเขาแต่ในในแบบของผมอะ
เออ เออ
สมัยเราเป็นสมัยเราเป็นเด็กๆเราก็อยากจะแบบวาดหน้าใครสักคนก็ต้องเป็นหน้าเขา
ไอ้เอาละ
เอาละ
ใช่ค่ะ
คิดหนักแล้วนะไม่รู้จะให้คะแนนยังไงเลยอ่ะแต่ละคนนี่คือไม่ยอมใครเลยจริง
เราต้องหน้าวาดหน้าเขาสมัยที่เราเป็นเด็กโรงเรียนขอนแก่นวิทย์อะรุ่นร้อยสิบสี่ก็ต้องแบบมปลายก็จะมีความแบบ
ๆอ่า
อย่างเงี้ยแหละจะว่าแบบหัวกินเกรียนนิด
ใช่ ไว้กันนิดนึงใช่
เออ อุ๊ยเอาแล้ว
อ่าขยับไปนั่งโต๊ะเดียวกันไหมคะ หรือไงดีนะขยับไปนั่งโต๊ะหรือขยับโต๊ะไหม หรือยังไงดีเออ
นั่งด้วยกันได้เลยนะ
หรือยังไงดีคู่นี้แปลกๆแล้ว เราขยับโต๊ะมันติดกันไหมคะหรือยังไง
ได
อ่ะโอ้เคเดี๋ยวเราแอบไปต่อมีอีกไหนไหนมีอ
มีอีกสี่คนมีอีกสี่คีน
ก เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ยังไงดีนะ เฮ้ยร้องอะไรมาก็เป็นเพลงรักอยากฟังอะไรดีกว่าตอนนี้ พิง โอ้ร้องยากด้วยนะแล้ว Baby Shark ตึ๊ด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 เบไม่อูอีอาร์ดีกว่าอูอีอาร์ อีโอแหวก เอาไม่ได้ไม่ได้นะ อ่าแล้วหมุนด้วยหมุนหมุนด้วยอูอีอาร์อูอีอาร์ อีโอ ไม่รู้ นั่นแหละเป็นไงบ้าง หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะฮะ หุยทุกคนนี่ก็ข้างล่างนี่ก็ตั้งใจ หืม ไม่แต่งไม่แต่ง
ไม่เพราะว่า เราอยากให้ทุกคนทำให้เอิร์ธมากกว่าอะไรเงี้ยเพ่ราะว่าเอิร์ธวาดรูปให้ทุกคน
ใช เอ้ย
เอ้ยเอาหมดเวลา
หมดเวลาแล้วครับทุกคนวางของได้เลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าทีละคนเนาะพี่เอิร์ธค่ะ
ใช่ ได้เลยครับ
มามามาเริ่มจากมุมนี้ไล่ไปไหมพี่เอิร์ธ
ได้เลยครับ
นี่คุณโท
<laughs> เอ้ย
เขินอยู่เลยได้เลยอ่ะไปได้
ข้ามเลยทีเดียว
ข้ามเลยไปต่อไม่ถูกเลย
มีความหมายเยอะเกิน
คอนเซ็ปต์ยังไง
Universe ครับ
โอ้โหทำลึก้
สั นๆแต่ว่าได้ใจความนะคะ Universe เออ มามามา คุณกีวี What is your concept uh
อันนี้เป็นกาแล็กซี่กาแล็กซี่หมู ดาว
decorate of your cake ค่ะ เลยค่ะ ไหน
ส่ง คนทำการบ้านสวยนะ นี่ก็จะเป็นดอก ลิลลี่สีทอง
ใช่ อันนี้เป็นดอกลิลลี่สีทอง ขอย้ำนะคะว่าทุกรางวัลก็คือเอิร์ธหา reference เอง เอิร์ธวาดเอง แล้วก็เหมือนทำเองทั้งหมด เพราะว่าเขาก็อยากจะตอบแทนทุกคนที่มาวันนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับอันนี้ให้เดินไปให้เลยนะ
อ่ะได้ เราจะได้ลุ้นกันว่าเป็นใคร อ่ะ อ่ะ
เดินไปให้เลย แต่แต่
แทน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 
แทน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 ที่ผมให้มันไม่ได้แปลว่ามันของทุกคนของคนอื่นมันไม่ได้สวยนะหมายถึงว่าผมอ่ะมันมันมีแค่รางวัลเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องแบ่งกันแหละก็อาจจะมีรางวัลอื่นอีกยังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน อืมไหนดีนะ ไหนดีนะ ใครดีนะ ใครดีนะ ใครดีนะ
สรุปลีโอได้
อ่ะเดินวนอีกสักรอบเดินวนอีกสักรอบ โอ้ยน้องไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวให้ของขวัญวันเกิด ทีหลังเนาะ เออ
เออ ก็คือเป็นคุณยูคานะคะก็คือจะเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนกับว่าญี่ปุ่นกับไทยสามารถมาหากันได้นั่นเองนะคะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ง่ายที่สุดเลยครับก็หมายถึงความแบบมั่นคงความร่ำรวยหรือแบบเงินทองหรืออะไรอย่างนี้ก็จริงๆมีความหมายเหมือนกันเขียนไว้ในตัวของกระดาษข้างหลังแล้วก็อธิบายแล้วว่าเออเราอยากให้คนที่ได้รับเขารวยซื้ออะไรก็ซื้อหวยก็ถูกหวยหรืออะไรอย่างนี้ ใช่ ประมาณนั้นครับ
โอเคได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้ากันสู่ช่วงถัดไปดีกว่าเนาะได้เลย